อากาศดีดีฝนตก ตัวนี้จะเป็นลาบหมู ตัวนี้จะเป็นไส้ทอด กับตับทอดนะครับ ลาบสูตรภาคเหนือนะครับ นี่แล้วก็ผัดเนื้อหมูใส่กับมะแขว่น ตัวนี้เป็นหมูดำนะครับ หมูดำหรือหมูจีดบ้านเฮา ตัวนี้จะเป็นหนังย่าง เป็นแจ่วครับ นี่จะเป็นย่างหมู บรรยากาศฝนตกๆต้องย่างหมูครับ
แม่นบ่แม่นรถคันซีวิกบ่ ที่เรามาน่ะ
เป็นหยัง
เขียงคือเป็นตาแซ่บแท้
ใส่ผักแพรวได้บ่
ฮะ ใส่ผักแพรวบ่
เพิ่มใบไผ่
สิซื้อมาเมื่อวานนี่เด้
เออ
ผักแพรวที่ข้อยซื้อมาเมื่อวานนี่บ่
ปลูกเลยกินเลย
อุ้ยบ่มีโอกาสให้มันได้อันหายใจเลยติผักแพรวกันเนี่ยบ่มีโอกาสได้ใหญ่ได้เจริญเติบโตเลยติ
เออมีที่ใส่ เออ ตัวนี้เฮาล้วนเนื้อแล้วก็ทอดหนัง
โอ้ที่มันเป็นอันแห้งๆนี่ทอดหนังหมูติ
ทอดไส้หมู
ทอดหนังแม่มัน
ใส่กับตับ
เป็นหยังเขาก็ต้องทอดก่อน
ต้องหอม
อ้าวปิ้งหมูข่อยใหม่ข่อยคาดจะมาเว้าอัน ข่อยคาดจะมาห่วงผักแพรวข่อย หมูอันนั้นมันบ่นี่สามชั้นมันบ่มันคือมันค่ะ ตัวนี้ลาบเป็ดเอ้ยลาบหมู ตัวนี้หมกไก่ คือสิกินหลายอย่างแต่ค่ะเด้อ มาเบิ่งปิ้งหมูให้แน่แม่ยัง เบิ่งปิ้งหมูให้แม่แหน่
ครับ
ใส่รองเท้าคือบ่ใส่รองเท้า ระวังเหยียบถ่านเนี่ย เอ้ย ไปอาบน้ำแล้วติ จะถูสบู่บ่ เปิดได้บ่น้อ กระเทียมโทนดอง เป็นหยังเขาเอิ้นกระเทียมโทน
มีหัวเดียว
เบิดต้นนี่นะ เบิดต้นมีหัวเดียว เอา แล้วมันอันบ่แตกหน่อแตกแนวติ
กระเทียม
เอา แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด คันมันมีต้นเดียว มันก็หลุบต้นตั๊วเนาะ ปลูกแหม ปลูกหัวเดียวได้หัวเดียว ใส่น้ำปลา น้ำปลาเพิ่นก็ใส่แบบอัน หอยเป๋าฮื้อ เพิ่นได้ เพิ่นบ่ใส่ได้สิพะลอกพะลด บาดนี้ก็มนุษย์บ่
คน
<laughs> เบิ่งหน้าคนเฮ็ด
แม่หลอดจักปีวะ
ฮะ
แม่หลอดจักปี
บ่ฮู้คือกัน
แม่หลอด
บ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้กินฝีมือ คนที่ได้กินคือไผ เพื่อน
อืม
จั่งใด
จ้ะ
คันบ่แซ่บก็สิว่าจั่งใดเจ้าของเฮ็ด
จริงนะ
เป็นตาได้กินอยู่บ่กะว่า
ตามที่ถูก
ถ่าหึงเหรอเด้
เดี๋ยวเฮ้ย แล้วมะนาว
กินข้าวถ่าเบิดหลายเติบแล้วคุณ
เดี๋ยวเราว่าใส่ลาบอยู่
รับเหรอ รับเหรอ นั่นรับแล้วนั่น
ถ่ากินจนหลับกูเดี๋ยว
เออ จักโดนบ่โดน จักโดนบ่โดน ตักมากินนำแหน่กระเทียมน่ะ
เราสวย
ลาบหมูใส่พริก พริกขั่วภาคเหนือ รสชาติก็สิเด่นขึ้นมา จากลาบใส่ข้าวคั่วธรรมดา ใส่บักพริกเฮาธรรมดา เพราะว่าเครื่องมันหลาย เขาตำเครื่อง อิหยังบาดนี้ ยางบ่ สุกเข้าไป สุกแล้วเอาใส่ถ้วยลูก ว้า ปิ้งหมูใหม่ข้าวเดือดด้วยนี่
มาพ่อจะทำให้
หยิบใส่ถ้วยเลย กดแน่นๆ โอ้ ไหม้ครึ่งหนึ่ง บ่ไหม้ครึ่งหนึ่ง เอ้า
ขอปิ้งข้าวจี่นำอ่ะ
อู้ แซ่บดีเลย
พ่ออยากกินข้าวจี่
จักแซ่บบ่แซ่บละ เป็นอิ่มแน่ละ เป็น
พ่ออยากกินข้าวจี่ พ่ออยากกินข้าวจี่
คันกินตอนหิวๆ ก็สิแซ่บอยู่บ่จ๊ะ
อยากกินข้าวจี่ อยากกินข้าวจี่
ลาบหมู ลาบหมูดำ กับผัก ผักกะมี ง่ายๆ บ้านเฮา บักโตนยาวๆบักถั่วบักแตงไปเก็บผักติ๋วให้แน่ กินข้าวหลามหมู
ที่นี่ไก่ชิคกิ้ง ผักจีนะครับ
ผักติ๋วอยู่พุ่น เกิดตลอด หดน้ำอ่ะ
ขอกินบักแตก
ผักแพรวต้นน่ะเพิ่นไปเก็บมาใส่อันลาบ พ่อจะปลูกเมื่อวาน
เขาตักหัวครับ
เพิ่นได้กินได้แต่ผักอย่างเดียว เบิดสุผักกินได้แต่บักแตงอย่างเดียว
ทับแค่ร้อนกับบัว
บ่ พายุในข้าวผัดแหม่บ่เห็นเขาเตอกิน
เดี๋ยว
เขาเตอเอาเหล็กย่างออกแล้วก็ขีบถ่านใส่ติล่ะ เขาจะปิ้งเพราะว่าถ่านมันหมกอันยุบเบิดล่ะ เขาเตอเอาเหล็กย่างออก ใส่มาบ่ ไปเป็นกำเด้อ แบบบ่ต้องล้างว่าซั่นว่า
อย่างนี้ฝนตก
ฝนตกสะอยู่ โว้ย อันไหนหนอบาดนี้หนอมาไอคักไอเนี่ยค่ะ นี่กระเทียมกระเทียมหัวเดียวเพิ่นว่า คันเอิ้นภาษาอัน ทั่วไปกะ กระเทียมโทน ย่าน
พอละ
คันปลูกกะรูปเลย
ขอกินนะ
เนี่ย
ขอกินนะ
ปลูกหัวเดียวขึ้นหัวเดียว
เดี๋ยว
ผมก็ฉีกให้
อร่อยอยู่เด้อค่ะเตอ
กินมันมะม่วงดอง
แซ่บ แซ่บมาก
ออกหวานๆนะ
ว้าว
รสชาติครั้งแรก แบบกินบักทุเรียนบ่ เกลียดที่สุดคือบักทุเรียนมากที่สุดคือบักทุเรียนบ่ตอนนี้
แม่น
ตอนไหนกินแบบ
กินแมงวัน
มกไก่อันมกให้สร้างวังเว้น
มกไข่หำ
กินหอดตอนแลง
แมงวัน
แก้มผักติ๋ว นี่ก็ซุปผักติ๋วคือกัน ยำหอยดอง3 มื้อละ อู้จิบข่าวว่าอันจิบใหญ่ถึงยังพอ ใส่ไข่ออนเซ็นค่ะตื่นใส่
อย่างนี้
อยู่ในบ้าน แม่เอาใส่ถ้วยไป บีบซอสใส่น้ำแล้วมันจังแซ่บ สร้างผุดกำลังซอย อันผู้เฮ็ดแซ่บอยู่ดอกว่าจักเหล้าจักเบียร์ว่าจักหมู พูด อันผู้หากินน่ะหิว ใส่เบิ่งกันนะ
อย่างหงนมเลย
ฮะ
นม
เอาบ่แม่นสามชั้นบ่
นี่นม
หึ
ขอจิ้มขอจิ้ม โอ้ย
น้องหอมเอาไหมนะ อืม
นี่เงียบๆบ่เป็นหยังได้ค่ะเขียวอยู่มันเหนียว โอ้ยแจ่ว ต้องกัดจังว่าอะไร เหนียวหลาย จ้ำแจ่วเบิ่งจักบาด มันแซ่บนำเขียงเนาะ
เนี่ย
มันแซ่บนำเขียงเนาะ
ยัง หมาเกียงนี่ไปสร้างบ้านมาหมดเลย แต่แค่พ่อบ้านเด้อ15 ปีเด้
บ่ถึง
เออ 10 ปี ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิว่ากินพอกินเรื่องเติบละ แนวกินก็จนหล่นผ้าขาวได้สิกินหยังโอ๊ะ เออเอาทานใส่ละไป บ่ต้องกินดอกข้าวจี้เว้นเว้นกินในมื้อนึง เขาจะเอาทานใส่เอาทานใส่เอาทานใส่เขาใส่มันก็ บ่ได้กินง่ายเอาทานใส่เร็วๆ ข้าว อุ่นใจนี่ก็ติ๊บ อะไรเนี่ย เอาทานใส่หยิบทานน่ะค่ะอยู่ข้างล่างเออเอาวางไว้ข้างๆ เอาวางไว้ข้างๆกันนะ เห็นบ่เตาอีกอันหนึ่งอ่ะเอาวางไว้อีกเตาอีกอันหนึ่งอ่ะ เออ เล็กเขียบพี่เล็กเขียบอยู่พี่ พี่เล็กเขียบอยู่พี่ หมกไก่ขอยนัวขนาดโอ้ขอยลืมใส่ข้างในเนี่ย
บดไว้ไหมบด
ว่าอยู่ หมกไก่ข่อยคือเป็น บ่ครบสูตรปานใด
บ่แซ่บว่าไง
อาหารรวมมิตร ว่าแม่นอันบาตรว่าแม่นอันข้าวบาตรพระ ย่างหมูย่างพองนม ซุป
โอ้ชิมลาบหมูเลยครับ
แจ่ว
แล้วเราไปเมื่อกี้เนี่ย
เอาทานใส่เอาทานใส่ไว้
มันตามเป็นไง
เขาใส่บุหรี่
ฮะ
ใส่บุหรี่
จำโทษ
ใส่บักพริก บักพริกเกิดตามมันภาษา <laughs> แค่ตำบักหุ่งลงไปยังก็เกิดเต็มที่บักพริกอัน จินดา
คาเตอร์บาท
เอ้าก็เธอสิกินหยัง โอ้ไข่ออนเซ็นพุ่น โอ้บ่ใส่ซอสบ่ ใส่บ่ น่ะใส่ให้ลูกนะ ทาคุมิจานลงไป
ซอสปูดคาเตอร์
นี่ผักแกม มาเตอสิโซ่กินผักให้เบิ่ง นั่น เขาคำใหญ่ๆไปล่ะบ่
ใส่หมูน้ำอยู่ น้ำปลา
หมูหมูหวานหมูตามด้วยหมู เอา เด้อน้ำน้ำน้ำนี่หั่น
เอา ครับ
ว้าวว้าว คุณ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 พระนี่ มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เอาไง
อ้าวกินข้าวแล้วเด้อบาดนี้ ซ้ำนี่เด้อ ซ้ำนี่เด้อ
ขายอย่างกันเด้อ
บ่ทันได้ค่ำดอกค่ะพากันกินล่ะ
บัง ถ้าไม่ปิดถ่ายอ่ะ
อ้าวปิดท้าย เอาจำยัง จำไข่บ่
ครับ
อ้าว ว้าว มหาตะหยำมันลงฮอตอันใส่พุ่น ปิดท้ายด้วยลาบ